สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สวัสดีคลิปนี้เป็นคลิปในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรามาดูกันซิว่าเดือน ชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เป็นเทศกาลแห่งความรักนะคะ แม่หมอจะขออนุญาตนิดหนึ่งว่าในเรื่องของความรักเนี่ยแม่หมอจะทำคลิปพิเศษให้คุณโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตแยกทำออกไป ก็จะเป็นเกี่ยวกับคนโสดไม่โสดนะคะ คนมีแฟนมีครอบครัวแม่หมอจะทำให้แบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้นะค่ะตั้งกล้องแม่หมอหัก อันนี้พูดจริงๆนะคะ มันก็เลยอาจจะดูตั้งกล้องแบบแปลกๆหรือเอียงๆไปบ้างนะคะ ก็พยายามอยู่ยังไม่ได้สั่งมาใหม่เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่มีค่อยมีเวลา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เหมือนไฟมันจะไหม้เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง นะคะ ถ้าไฟไหม้ก็ เลิกจุดไฟแล้วนะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณคือดาวอังคารนะคะ ไปสถิตอยู่ในภพอริแต่ ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดาวหลายๆดวง ดาวพุธก็ดี ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ก็ดีนะคะ จะไปชุมนุมกันอยู่ที่ภพสหชะ ซึ่งมีดาวพฤหัสและดาวเสาร์กุมกันอยู่ ดาวเดินในลักษณะแบบนี้นะ แม่หมอจะบอกถึงคนพิจิก นะคะ จะต้องไปวุ่นวาย จะต้องไปช่วยคนอื่นเขา หรือเป็นที่ปรึกษานะคะ คอยประคับประคองชีวิตเขา คนส่วนมากคนส่วนรวมสังคมของคุณ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณนะคะ ปัญหาใครคุณแก้ได้หมด คุณเก่งนะคะ คุณเก่งในเรื่องของปัญหาของคนอื่น แก้ไขได้ดี ใครมาขอคำปรึกษาคำแนะนำพิจิกนี่จัดไปจัดหนักจัดเต็ม แต่กับปัญหาตัวเองแก้ไม่ได้ นะ อารมณ์พิจิกเวลามีปัญหาชอบนิ่งๆนิ่งๆก่อนนะคะ นิ่งมาหลายปีแล้วเจอแต่ปัญหานะคะ เดี๋ยวดาวนั้นออกดาวนี้ออกดาวนั้นทับลัก โอ้โห การเงินความรัก โอ้โห มีปัญหาตัวเองนะคะ นิ่งใช้ความนิ่งนะคะสยบความเคลื่อนไหวแต่ปัญหาคนอื่นเนี่ย รู้ดีไปหมดนะคะจัดการได้และจัดการได้ดีลักษณะของเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างนั้นแม้คุณจะเป็นคนที่รักความสงบแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้ปลงแล้วคุณได้เห็นทางแสงสว่างแล้วว่าชีวิตของคุณอาจจะอยากจะใช้ ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบสงบนะคะแต่เอาเข้าจริงๆ คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะเวลาเห็นคนที่คุณรักครอบครัวของคุณเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยตกระกำลำบากหรือมีปัญหาคุณจะลงมือลงแรงเข้าไปช่วยเหลือเลย มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่พิจิกอะ บางครั้งอะการ take care ดูแลคนอื่นอะมันโอเคมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ทุกคนมันมีหนทางเป็นของตัวเองเราไม่สามารถไปช่วยเหลือเขาได้หมดซะทุกอย่างเพราะฉะนั้นน่ะทางที่ดีอ่ะเราควรให้คำแนะนำแล้วคอยแบบ support เขาบ้างนะคะถ้าเกิดเขาต้องการความช่วยเหลือแต่เพื่อนฝูงของคุณญาติพี่น้องของคุณอ่ะเขาก็ต้องมีชีวิตของเขาต่อไปนะคะเอาแต่พองามอย่าให้ตัวเองถึงกับว่าต้องเสียงานเสียการหรือว่าต้องแบบเหนื่อยอ่ะและสุดท้ายพิจิกเองก็ มาจมอยู่กับปัญหาของตัวเองเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะค่อยประคับประคองคนอื่นไป ก่อนอื่นนะแม่หมอจะขอแนะนำไพ่ Guide Spirit Animal สำหรับเดือนกุมภาพันธ์และแม่หมอมั่นใจว่าไพ่ใบนี้มันตรงกับชาวพิจิกนะคะคุณได้นี่ไพ่นกอินทรีนะคะ ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่าเอาจิตวิญญาณเอาความกล้าหาญของคุณกลับมาชาวลัคนาราศีพิจิกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเล็งแป๊บหนึ่งว่าไฟมันจะไหม้ไหม นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบททดสอบเยอะนะ บททดสอบความเจ็บปวดมันเพียบพร้อมไปหมดความรักเงินทองหนี้สินโดนโกงโดนหลอกล้มละลายต้องยกให้พิจิกเสาทับลักราหูเล็งลักนะคะตอนนี้ราหูเล็งลักอยู่นะคะแต่ไม่หนักเท่าไหร่ นะเอาพอประมาณพิจิกเนี่ยรอดตายทุกสถานการณ์อะไรที่ว่าแย่พิจิกเนี่ยจะรอดนะต่อให้ถึงที่สุดแล้วก็มีทางรอดเสมอแต่รอดแบบคนบอบช้ำรอดแบบคนเจ็บช้ำนะคะและเจ็บและไม่ค่อยจำนะพิจิกจะเป็นอย่างนี้นะคะดูเหมือนเป็นคนร้ายๆนะพิจิกนิ่งๆไม่พูดแต่จริงเป็นคนจิตใจดีนะคะและเป็นพวกเจ็บและไม่จำให้ความเมตตาปราณีต่อผู้อื่นเสมอนะคะแต่คนอื่นมักจะมองคุณในแง่แบบคนร้ายอะนะ เป็นนางร้ายตลอดเวลาโอเคพิจิกนะ โปรดเอาจิตวิญญาณคุณกลับคืนมาได้แหละความกล้าหาญความสามารถของคุณความเฉลียวฉลาดของคุณความเก่งกาจของคุณเอากลับมาได้แล้วในปี 2564 ในจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์ นะคะและดวงดาวเดินแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณเองอาจจะต้องไปวุ่นวายกับคนอื่นเสมอไปแต่หมายความว่าตัวคุณจะต้องกล้าเผชิญกับสังคมได้แล้วจะต้องกล้าเผชิญออกมาสู่โลกกว้างได้แล้วนะคะเพราะการเงินการงานของคุณน่ะ มันจะเข้ามาเพราะคนหมู่มากเพราะสังคมนะคะคุณต้องเปิดตัวคุณเลิกเก็บตัวได้แล้ว ในลักษณะของไพ่ยิปซีนะคะคุณได้9ถ้วยพิจิกราหูเล็งรักนะคะเรื่องความรักแม่หมอบอกแล้วนะจะขออนุญาตไปคลิป อีกคลิปหนึ่งคลิปพิเศษเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่พูดเรื่องของความรักดีกว่าแต่บอกเป็นในๆว่าพิจิกอ่ะมันโดดเด่นในเรื่องของความรักแต่มันจะมาในลักษณะซ้อนๆนะคะไม่รู้ใครซ้อนใครคุณก็ไปคิดเอาเองแล้วกัน โอเคเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการงานนะคะช่วงกุมภาพันธ์อยากจะให้คุณใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะ อย่างที่บอกเอาจิตวิญญาณเอาความสามารถเอาความเก่งกาจของคุณกลับคืนมาได้แล้วพิจิกบางครั้งเห็นไหม9ถ้วยอารมณ์ประมาณ ฉันไม่สนใจใครฉันไม่แคร์ใจใครโลก มันหมุนรอบตัวฉันคุณโฟกัสแต่ตัวเองไม่ได้แล้วนะคุณจะมาหลบอยู่ในถ้ำหลบความเจ็บปวดหนีความผิดหวังหนีปัญหานะคะอยู่ในโลกของตัวเองต่อไปไม่ได้แล้วคุณต้องออกไปสู้ไปดิ้นรนไปพบปะผู้คนไปแบบไปไฟท์อะ ไปหาความก้าวหน้าในชีวิตคุณคุณจะได้เจอสักทีใครที่บอกว่าพิจิกไม่เห็นจะดีเลยถามตัวเองก่อนไหมยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะยังแบบ มีปัญหาเรื่องการเงินก็นั่งรอการเงินโอ้ยแม่หมอบอกว่าจะดีไม่เห็นดีเลยรอว่าจะถูกหวยมันก็ไม่ถูกหวยโอ้โหโควิดมาอีกแล้วนะคะชีวิต ทำไมมันแย่จังแต่เฮ้ยไม่ได้คิด ในมุมอื่นเลยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันก้าวหน้าไม่ได้คิดจริงจังนะคะคนเราอ่ะมันล้มได้มันผิดพลาดกันได้มาตลอดแต่ในชีวิตของคนเราอ่ะมันควรจะต้องออกมาต่อสู้ได้แล้วพิจิกนะคะ ออกมาสู้ได้แล้วแล้วก็ต้องเอาจริงนะ เอาจริงเอาจังไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาจริงเอาจังในเดือนนี้ นะคะอย่างที่บอกคุณอาจจะไป support ใครการงานอะไรคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นกับสังคมหมู่มากไปดูแล take care นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะแต่อย่าเกินตัวเหนื่อยเปล่านะคะสุดท้ายแล้วพอใครเขาได้ดีเขาก็ลืมคุณนั่นแหละนะคะแต่คุณก็ไม่ได้หวังอะไรคุณหวังแค่คนที่คุณรักคนที่คุณ take care เขามีความสุขนิสัยพิจิกเป็นอย่างนั้น โอเค นอกจากเดือนนี้นะคะอยากจะให้เอาจริงเอาจังเห็นไหมลักษณะดาบแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าถึงอุปสรรคหมายความว่าการเอาจริงเอาจังนะคะเพราะอะไรเรื่องของการเงินเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย อาจจะ ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่จะฟู่ฟ้าหรูหราอะไรได้แต่เป้าหมายหรือความรู้สึกของคุณคุณอยาก take care คนที่บ้านโดยเฉพาะคุณแม่นะคะคุณแม่คุณพ่อของคุณเนี่ยคุณอยากจะ take care ดูแลครอบครัวของคุณให้มีความสุขเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรให้ตั้งแผนการให้ตั้ง เป้าหมายและทำมันให้สำเร็จนะคะไม่ว่ามันจะช้าจะเร็วจงทำมันอย่างจริงจังแล้วคุณจะพบทางสำเร็จแล้วคุณทำได้จิตวิญญาณแห่งนกอินทรีกลับมาแล้วนะคะยังไงคุณก็จะต้องกลับมา มีเหมือนเดิมแต่ใช้เวลาหน่อยแล้วกันเพราะใช้มาหลายปีแล้วนะ ปีนี้ต้องเอาจริงเอาจังนะคะเจ้าของกิจการการงานนะคะช่วงนี้ วุ่นวาย นะคะเจอการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ค่อนข้างเยอะนะคะศัตรูคู่แข่งมีเข้ามาทดสอบแน่นอนแต่ ไม่เห็นต้องแคร์คุณเก่งพอเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นความเก่งกาจความสามารถคุณเอาอยู่นะ เอา ยังไงคุณก็ชนะ นะคะเพียงแต่ว่าคุณต้องสู้นะคะ พิจิกนะคะฮึดบางขึ้นสุดนะอารมณ์ขึ้นสุดอังคารนะลมเพลลมพัดเดี๋ยวพอลงแบบก็กลายเป็นแบบ ฤาษีไปเลยอะนะเพราะฉะนั้นเวลาสู้ก็สู้ให้สุดนะต้องชนะให้ได้ต้องชนะให้ได้ ส่วนคนทำงานประจำนะคะช่วงนี้จะเซ็งๆมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงระบบนะคะอยู่ดีๆมีคนใหม่เข้ามาแหมเจ้านายก็เหมือนจะเมตตาเขามากกว่าคุณหรือว่าแหมคนใหม่มันแสดงแสงยานุภาพว่ามันเก่งกาจกว่าคุณ ก็ไม่ต้องแคร์พิจิกบอกแล้วว่าคุณเก่งมากพอในช่วงนี้มันจะวุ่นวายหน่อยนะคะปรับตัวให้ทันสนุกออกนะพิจิกปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองออกมาจากถ้ำเชื่อมกลับมาเชื่อมั่นตัวเองอีกครั้งหนึ่งโอ้โหความสามารถ เต็มเปี่ยมแบบนี้จะไปกลัวอะไรนะคะ สำหรับ ต่อไป สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวพฤหัสยังไปกุมกันอยู่ในภพของสหชะซึ่งมีดาวเสาร์การเงินนะคะคุณอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี ถามว่ามันพอมีไหมมันก็พอมีแต่เห็นไหมนะคะพอมีเงินเข้ามารายจ่ายตามตัวแถม ใจคุณอยากที่บอกอยากจะดูแลคนในครอบครัวอยากจะดูแลคนที่คุณรักมันทำไม่ได้เพราะรายจ่ายนะคะเดี๋ยวค่ารักษาไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่มันเข้ามานะคะซ่อมรถซ่อมบ้านรักษาตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองมากมายหลากหลาย สุดท้ายนะพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่บอกนะคะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเพียงแต่ว่าตัวคุณต้องมั่นใจตัวเองนะคะสรุปสุดท้ายชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ จะเป็นช่วงที่คุณมีความโดดเด่นในหลายๆอย่างนะคะคุณจะมีแต่คนอยากจะมาหาคุณ คุณมีแต่คนที่อยากจะมาปรึกษาคุณ เห็นไหมคะ เดวิลขึ้นนะ ถ้าเรื่องของความรักอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าในเรื่องของตัวตนของคุณ แม่บอกว่าพิจิกต่อให้คุณอยากอยู่เงียบก็มีคนอยากจะมาหาคุณ อยากจะมาให้คุณให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลือ กลับมาเถอะค่ะ ความเชื่อมั่น กลับมาเถอะค่ะ พิจิก คุณอย่ามองแต่ว่าชีวิตคุณแม่งผ่านอะไรมาไม่รู้เจ็บปวดโอ้โหล้มเหลวล้มละลายโดนโกงโดนหักหลังโดนแทงเฮ้ยมันผ่านไปแล้วทุกประสบการณ์มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะพิจิกถ้าไม่เรียนรู้อย่างจริงจังแม่หมอเชื่อเลยว่าไม่จำนะคะเป็นคนแบบบอกแล้วลมเพลลมพัดไบโพล่านะคะขึ้นสุดลงสุดกดใครได้ไม่นานเวลากดเอาจริงนะแต่เวลาเขามาขอโทษหรือว่าเขามีอะไรที่น่าสงสารอ่ะคุณไปแล้วคุณเมตตาแล้วเขาเรียกพวกเจ็บแล้วไม่จำเพราะฉะนั้นจงเอาประสบการณ์คุณต้องเจ็บแล้วจำก่อนนะและนับตั้งแต่วินาทีนี้เวลานี้เป็นต้นไปปีนี้ ฟื้นไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาอย่างเดียวนะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณการมองหาโอกาสหนทางมันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ดวงดาวอ่ะมันเดินทุกวันดวงชะตามันเปลี่ยนทุกวันทุกปีนั่นแหละนะจนเราตายไปนั่นแหละ สิ่งสำคัญคุณต้องสู้เพื่อตัวเองเพื่อคนที่คุณรักเพื่อครอบครัวของคุณเพื่ออนาคตของคุณ ขอให้คุณโชคดีสวัสดีค่ะ